สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับ อี พี สอง ของทริปเที่ยวอิหร่านค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยว Underground City นะคะ แต่ก่อนที่จะไปเที่ยว Underground City เราจะขอมาเล่าเรื่องกับค่าเงินของประเทศอิหร่านนะคะ ซึ่งค่าเงินของประเทศอิหร่านนั้นนะคะสำหรับ หนึ่ง บาทเรานะคะ จะแลกได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน เรียลนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เรานะคะเนี่ยอันนี้เราแลกแค่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ก็จะได้เงินเรียลนี่มา <laughs> เราจะไม่แน่ใจนะคะว่ากี่ล้านเรียลนะคะ แล้วก็สำหรับการซื้อของนะคะ ในการแท็กสินค้าของประเทศอิหร่านเขาจะมีโชว์อยู่สองแบบนะคะ คือโชว์เรียลแล้วก็โชว์โตมันนะคะ ซึ่งหนึ่งโตมันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ
Eight,
สิบเรียลนะคะ ถ้าหากว่าเราจะซื้อสินค้าเราต้องถามเขาก่อนนะคะว่าแท็กที่โชว์นั้นคือโต
nine, ten.
มันหรือเรียลนะคะ
And five. And five.
And five,
Five.
พอเราไปซื้อของจริงนะคะ
Five.
เราก็จะเกิดความงงนิดๆนะคะ
five hundred,
ว่าเราต้องจ่ายเขาเท่า ไหร่นี่คือการซื้อของครั้งแรกของเรานะคะ
five hundred thousand.
เราก็จ่ายตังค์ไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่า
One
ยอดนะคะมันคือ
one,
หลายล้านเรียวอะค่ะ เลยเกิดความงง
Five hundred. This is fifteen. Five hundred.
three, fifteen.
Same, same. This. Five.
Uh, one more.
Five, five. Five.
Five?
Five, yes.
How, how much is it?
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป Underground City แล้วนะคะ ตรงนี้เราอยากจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าประเทศอิหร่านถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ในตัวเมืองหรือในชุมชนหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีทิวทัศน์แบบนี้เลยนะคะ คือเป็นทะเลทรายทั้งหมดนะคะ แต่ว่าพอหากว่าเราเข้าไปในพื้นที่เขตเมืองหรือชุมชนนะคะ เราก็จะเริ่มเห็นว่ามีต้นไม้มีดอกไม้ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับในประเทศอื่นทั่วๆไปเลยนะคะระหว่างเดินทางเราก็แวะเติมน้ำมันนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าน้ำมันที่อิหร่านนี่คือจะราคาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าที่ส่งออกน้ำมันติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ น้ำมันที่อิหร่านนะคะจะลิตรละ สามหมื่น เรียลนะคะ หรือว่าประมาณ สอง บาทกว่าๆค่ะ คนอิหร่านนี่จะสูบบุหรี่จัดมากนะคะ ที่ปั๊มน้ำมันเขาก็จะมีนี่ค่ะ เป็นที่เก็บก้นบุหรี่ให้ด้วยนะคะแล้วก็ในปั๊มน้ำมันนะคะ เขาก็จะมีซุปเปอร์เล็กๆด้วยนะคะ ซึ่งจะขายของขบเคี้ยวทั่วไปนะคะ เหมือนบ้านเรานะคะ แต่ว่าที่นี่เขาไม่ติดราคานะคะ ราคาก็จะไปโชว์ที่เวลาตอนที่เราจะจ่ายเงินนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมันฝรั่งค่ะที่ปั๊มน้ำมันก็จะมีร้านกาแฟเหมือนบ้านเรานะคะ ที่นั่งเนี่ยค่ะ เป็นที่นั่งทานเขาจะเป็นแบบนี้เป็น culture ของคนอิหร่านเขาจะมานั่งข้างบนนี้นะคะ แล้วก็นั่งกับพื้นทานนะคะ แล้วก็มีโต๊ะที่ปกติเหมือนทั่วไปด้วยนะคะ ส่วนว่าราคากาแฟนั้นแก้วเท่าไหร่เราไม่ทราบนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปสั่งทานค่ะ ส่วนพวกเรานะคะจะมาทานเนี่ยค่ะ เป็นทานชากันนะคะ แล้วก็ซึ่งทางทัวร์เขาจะเป็นคนจัดให้นะคะ นี่เป็น เป็นชา saffron นะคะหญ้า saffron ซึ่งเป็นหญ้าที่ปลูกมากที่อิหร่านนะคะ แล้วก็ อ่าเขาจะทานชากับของหวานนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับโรตีสายไหมบ้านเรานะคะ แล้วก็ลูกเดทช็อกโกแลต แล้วก็มีขนมนั่นนะคะก้อนกลมๆนะอันนี้คือบอกเลยค่ะว่าหวานเจี๊ยบจับใจเลยค่ะ นี่ค่ะไม่มีที่ใดในโลกแล้วนะคะ นี่เป็นที่บริการน้ำร้อนของปั๊มนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่ารอบๆนี้จะมีตะกันขาวๆเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่ายังไงเราก็ลองทานไปแล้วนะคะ ปลอดภัยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเมือง Nooshabad แล้วนะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Underground City นะคะ ซึ่งอยู่ภายในจังหวัด Isfahan ค่ะ
My friends, follow me, please.
นี่คือร้านขายของนะคะ เนี่ย ของตั้งโชว์ขนมโชว์หน้าร้านเลย นี่ นี่ ขายถั่วขายอะไรด้วยขนมนะคะ นี่นี่ นี่เราพามาดูมอเตอร์ไซค์อิหร่านนะคะ ซึ่งทั้งประเทศอิหร่านนะคะ จะใช้มอเตอร์ไซค์ทรงแบบนี้เลยนะคะ
ฮอนด้าอีกแล้ว
จะไม่มีนะคะแบบบ้านเราแบบทรงดรีมสกูตเตอร์หรือว่าอะไรที่แบบที่เรา
ฮอนด้ามีทั้งประเทศเลย แต่นี่ยี่ห้ออะไร
ชอบชอบใช้กันปัจจุบันนะคะ ไม่มีนะคะ มีแต่แบบนี้แล้วก็มีที่กันลมด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหลังเราจะมาให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ทางเข้าของ Underground City แล้วนะคะ เพื่อนๆดูเลยค่ะมองลงไปค่ะมันค่อนข้างลึกนะคะสำหรับคนที่กลัวความมืดความแคบนี่คือไม่แนะนำให้มาเที่ยวที่นี่นะคะ แล้วก็ผู้สูงวัยนะคะ ก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเดินลงไปค่อนข้างที่จะลำบากค่ะ
มันจะมี
ไปอีกใช่ไหม มีค่ะ มีราวตรงกลาง จับไว้นะ มันเสียว เสียว เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะจับราวหนูจะจับราวแล้ว ใช่ พี่จะจับหนู อย่าดึง มันจะทำให้หนูหล่น Be ถ้าหากเรามองจากตรงนี้ไปนะคะ จะเห็นประตูอยู่ด้านหน้านั้นนะคะ นั่นคือทางเข้าไปที่เก็บน้ำนะคะ ซึ่งที่เก็บน้ำของคนอิหร่านสมัยก่อนนะคะ เขาจะขุดไว้ใต้ดินนะคะ เพราะว่าจะให้น้ำนั้นนะคะ มันเย็นแล้วเขาก็ค่อยเอาไปใช้เพื่อการอุปโภคและบริโภคนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเราอยู่ภายในที่เก็บน้ำของเขาแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยจะมีรูให้อากาศเข้าออกได้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างเขาจะมีที่สำหรับเดรนน้ำด้วยค่ะ ในเวลาที่เขามาทำความสะอาดที่เก็บน้ำค่ะ จะได้มีที่เดรนน้ำทิ้งค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเมืองใต้ดินแล้วนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเมืองใต้ดินแห่งเนี้ยเป็นเมืองใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เขาสร้างขึ้นมานะคะเพื่อที่จะ หลบภัยจากศัตรูนะคะ โดยการสร้างเมืองแห่งนี้จะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ ซึ่งชั้นบนสุดนะคะ ชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ใต้ผิวดิน สี่ เมตรนะคะ แล้วก็ส่วนชั้นที่ลึกที่สุดคือชั้นที่สามนะคะ จะลึกลงไปจากใต้ดินประมาณ สิบแปด เมตรค่ะ
It will be completely dark.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คะว่าเขาใช้วิธีป้องกันศัตรูยังไงนะคะ
So look here.
อันนี้คือด่านแรกเข้าไปนะคะ
I told you about making visual error.
ซึ่งตรงนี้นะคะเขาจะเจาะนะคะให้กำแพงนะคะมีระยะห่างเพียงแค่
Yes?
ยี่สิบเซนติเมตรนะคะ
So look here.
เพราะว่าศัตรูเข้ามาในที่แคบ นะคะแล้วก็ข้างในนี่มืดมากๆ
Look at the wall.
เขาก็จะมอง ไม่เห็นนะคะว่าข้างในเนี่ยมีคนยืนดักอยู่นะ
Look here.
คะ
What happened here?
พอเขาผ่านช่องแคบตรงนี้เข้าไปนะคะไอ้คนที่
The wall is about twenty centimeters.
อยู่ข้างในนะคะ ก็จะสามารถใช้หอกหรือว่าใช้มีดดาบอะไรที่จะ
Yes?
ทำร้ายศัตรู
So what was this?
ผู้บุกรุกได้เลยนะคะ
It was used as an ambush. I told you it was completely dark. The enemy was not able to see anything. Someone stood here with a dagger, and he was able to disarm the enemy easily. So here was used as an ambush.
ห้องพักแต่ละห้องในนี้นะคะ แต่ละบ้านเขาจะทำการขุดกันเองนะคะ ขนาดกว้างใหญ่หรือว่าเล็กนี่ก็จะคือเท่ากับจำนวนของคนในครอบครัวเขานะคะ
ห้องนี้คือเป็นบ้านและ Family Member อ่าอันนี้ขุด เป็นบ้านนี่ห้องใหญ่อันนี้อันนี้คงจะรวย อันนี้คงจะรวยขุดใหญ่
ลูกเยอะเลยที่เลยลูกเยอะ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เขาใช้สำหรับดักศัตรูนะคะ ถ้าหากว่าศัตรูเดินหลงเข้าไปนะคะ ลงไปที่ชั้นที่สามนะคะ พอเดินมาถึงตรงปล่องนี้ค่ะ มันจะเป็นทางตันนะคะ ซึ่งศัตรูก็จะขึ้นมาไม่ได้ เจ้าของบ้านที่อยู่ข้างบนนะคะ เขาก็สามารถที่จะเอาหอกหรือเอาดาบอะไรไปทิ่มแทงศัตรูที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดสำคัญที่สุดของถ้ำนะคะ เพราะว่าเป็นจุดที่ให้อากาศจากข้างนอกเข้ามาโฟลว์ภายในบ้านใต้ดินนี้นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นรูใหญ่นะคะ เขาจะไม่ได้ปิดแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาปิดปัจจุบันเขาปิดเพราะว่าเขากลัวว่านักท่องเที่ยวจะหล่นลงไปในรูนี้ค่ะ เมืองใต้ดินนะคะจะเป็นทางเข้าแล้วก็ทางออกคนละทางนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางออกนะคะ ซึ่งก็จะไม่ได้ลึกเหมือนทางเข้านะคะ ที่นี่ก็มีเบียร์นะคะ แต่ว่า เบียร์ศูนย์เปอร์เซ็นต์แสดงว่าจริงๆแล้วเขาก็ คงอยากกินเบียร์อยู่นะคะ แต่ว่าด้วยหลักศาสนาขายไม่ได้ เลยก็ทำแค่รสชาติเบียร์มา แอลกอฮอล์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะคะ คือที่นี่นะคะ กระดาษทิชชู่เขานะคะ ยังไม่เห็นที่ไหนที่มันจะนิ่มเลยนะคะ เนี่ย กระดาษมันจะแข็งมากๆ แล้วก็มีความหนานะคะ เนี่ย ทุกที่เลยจะเหมือนกันหมด แม้แต่กระดาษเช็ดหน้าก็ยังไม่นิ่มเหมือนบ้านเรานะคะ เนี่ย อืม ถ้าใครจะเข้ามาทำธุรกิจตรงนี้ก็น่าจะมาทำได้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ เราก็จะมาโชว์ให้ดูว่าคนอิหร่านนั้นเขากินชายังไงนะคะ ซึ่งคนอิหร่านเป็นคนที่ชอบกินหวานนะคะ เขาก็จะมีแท่งน้ำตาลอันนี้ค่ะ เอาไว้จุ่มเข้าไปในถ้วยชานะคะ ซึ่งความหวานของน้ำตาลก็จะค่อยๆออกมาค่ะ